สวัสดีค่ะ อาจารย์เรนนี่ลินลิตานะคะ ก็วันนี้นะคะเรนก็มาทำ อี พี ตามรอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เรนนี่อยู่ที่วัดขุนอินทประมูลนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งก็หลายๆคนที่ติดตามรายการเรนติดตามเรนมาตลอดนะคะ ก็จะรู้ว่าเรนอะมาที่นี่บ่อยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยก็จะมีขุนอินนะคะ ท่านก็มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ถวายนะคะ ปัจจัยของตัวเองเนี่ยเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ แล้วก็สร้างพระนอน ตอนนี้นะคะเรนยืนอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกได้เลยว่าใครที่มาที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะมากราบพระนอนกัน และที่สำคัญก็จะมีวิหารโบสถ์โบราณนะคะ ที่มีต้นโพขึ้นณโบสถ์อยู่ในตอนนี้นะคะ ด้านในนะคะก็จะมีหลวงปู่โตหรือสมเด็จโตพระมนังสี เพราะว่าในตำนานเชื่อกันว่าสมเด็จโตท่านเคยเดินทางมาที่นี่ ดังนั้นที่นี่ก็จะมีบารมีของสมเด็จโตพระมนังสีด้วยนะคะ ก็ด้านในนะคะก็จะมีแม่นางไม้นะคะ คือแม่นางตะเคียน เชื่อกันว่าเป็นแม่นางตะเคียนนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลายๆคนนะคะ มีคนเคยมาแบบเหมือนมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็แวะเข้ามาด้านในอุโบสถ เชื่อไหมคะว่าสิบคนได้กลิ่นดอกไม้ ได้กลิ่น ได้ยินเสียงดนตรีไทยอ่ะ แปดคน อีกสองคนไม่ได้ยิน ซึ่งก็อยู่ใกล้กันนะคะ แล้วก็มามีการพูดคุยกัน และเป็นอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆกัน ดังนั้นนะคะ เรนบอกได้เลยว่าที่เนี่ยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง ที่เรนบอกได้เลยว่า คือต้องบอกว่าตอนนี้เรนเริ่มทำ อี พี ตามรอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่นี่ก็เป็นที่แรกที่เรนรู้สึกว่าเรนต้องมา แล้วเรนก็จะมากราบนะคะ ท่านขุนอินหรือว่าขุนอินทประมูลด้วยนะคะ ดังนั้นเรนอยากให้ทุกคนเข้าไปดูด้านในก่อนนะคะ เพื่อสักการะสมเด็จโตพระมังสี แล้วก็สักการะพระประธานที่นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นบารมีของสมเด็จโตพระมานังสีนะคะ บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็หลวงพ่อขาวนะคะ เชื่อกันว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเราเลยก็อยากจะให้ทุกคนได้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ที่ศรัทธาแล้วก็เคารพบูชาด้วยเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะก็ด้านหลังตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นแม่นางตะเคียนแม่นางไม้นะคะ บางคนมานั่งสมาธิในนี้ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทย แล้วก็ได้กลิ่นน้ำอบค่ะ ดังนั้นเรนอยากให้ทุกคนอะลองมาอธิษฐานจิตดูใครที่ยังไม่เคยมากราบหลวงปู่เอ่อท่านขุนอินนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยมาที่วัดขุนอินทประมูลนะคะ ก็แนะนำมาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะศักดิ์สิทธิ์มากขอพรในก็สำเร็จนะคะ และที่สำคัญในวิหารนี้หรือว่าในอุโบสถเนี้ยในโบสถ์เก่าเนี่ยนั่งสมาธิดีมากนะคะ หลังจากที่เรานั่งสมาธิไปเราก็ได้รับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือเราจะมาสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะคะ ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะคะ เพื่อบูชาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ปรับภพภูมิให้กับดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นแบบบรรดาเหล่าทหารกล้าทั้งหลายที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญอย่าลืมโน้มกระแสบุญให้กับขุนอินทประมูลท่านด้วยนะจ๊ะคะ นะโมพุทธายะต้องจุดด้วย ก็เดี๋ยวเรนนะคะ จะขออธิษฐานจิตนะคะ ขอให้เอ่อ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ขอให้ได้มีโชคลาภนะคะ ได้ถูกโชคถูกอะไรก็ตาม แล้วแต่ลองไปเสี่ยงดูนะคะ เพราะว่าเรนเรนบอกได้เลยเรนเชื่อมากว่าที่เนี่ย แม่นางตะเคียนหรือว่าแม่นางไม้ที่แห่งนี้นะคะ แม่นางไม้ที่เราจะเห็นอยู่ตรงเนี้ย ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก และท่านก็จะให้โชคแก่ลูกหลานทุกๆคน ซึ่งขนลุก เรนสัมผัสได้ว่าเหมือนแบบท่าน ท่านรอการมาของลูกหลานอยู่ ท่านคิดถึงลูกหลานทุกๆคน ดังนั้นใครที่ได้มาที่เนี่ย เรนบอกได้เลยว่า เคยมีบุญสัมพันธ์กับขุนอินทร์ แล้วก็เคยมาร่วมสร้างพระสร้างวัดที่นี่ ดังนั้นใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว เรนก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้มากราบท่าน มาโน้มกระแสบุญให้กับท่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกเนี่ย แม่จ๋า พ่อจ๋า เดี๋ยวลูกอ่ะจะขอโชคให้กับ เอ่อ ลูกเพจทุกๆท่านนะคะ ลองดูเนาะว่าจะได้อะไร ลองเสี่ยงกันดู ขอให้ทุกคนได้มีปัจจัย มีเงินในการแบบช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมลูกๆแล้วเนาะ แล้วก็ที่สำคัญบางคนอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวในเมืองไทยหรือไปทำบุญใหญ่ หรือฉลองวันเกิดตัวเอง หรือซื้อของชิ้นโต ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้นะ อันนี้นะ หนูเพจหนูนะแม่นะ ขอให้เขารวย ขอให้เขาถูกโชค ขอให้เขามีโชคใหญ่ และเดี๋ยวหนูอ่ะจะรวมลูกเพจหนูหรือว่า เอฟ ซี หนูอ่ะมาถวายบุญให้แม่จ๋านะคะ แล้วก็จะมาช่วยกวาดลานวัดกันนะแม่จ๋านะ แม่นะ สาธุนะคะแม่ อ่ะ มา ตัวแรกนะคะ แม่ให้สองตัว ตัวแรก ขออนุญาตนะคะ เจ็ด เจ็ดก็ได้ หรือจะเป็นสองก็ได้นะคะ
หนึ่งก็ได้
หนึ่งได้ป่าวะ
ได้เจ็ดหนึ่งตัวเดียวกัน
อ๋อ เจ็ดหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ เจ็ดนะคะ
ใช่
อ่า แล้วก็อันนี้หายที่สอง แม่จ๋านะ ขอให้เขาถูกโชคนะแม่นะ อันนี้คือเลข
เก้าเก้า เก้า เก้าเก้าก็ได้หกก็ได้นะ
งั้นตอบเลขที่ได้ก็คือเจ็ดหรือหนึ่ง แล้วก็มีเก้าหรือหกนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ถูกโชคกันหรือว่ามีโชคใหญ่กันทุกๆคนนะคะ เจ็ดหรือหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็เลขเก้าหรือเลขหกก็ได้นะคะ ขอให้สำเร็จนะคะ สาธุค่ะ คือเมื่อกี้หลังจากที่เราจับเลขเนี่ยเจ็ดกับเก้าใช่ไหม แล้วก็เจ็ดเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งก็ได้ แล้วบางคนก็ไปแทงเป็นหนึ่งงั้นก็เก้าเนี่ยก็แทงเป็นหกก็ได้แล้วแต่นะ แล้วเมื่อกี้เลนก็แบบเอ้ยเดี๋ยวจะจับเสียงซีเซียมซีเผื่อแบบได้ตัวเลขชัดๆ อยู่ดีก็เนี่ยแม่ให้มาเลยค่ะ เลขนี้มาเลยตกลงมาเลยจ้ะ เลยไม่มั่นใจว่าเป็นศูนย์หกไหมอะ หรือ ศูนย์หกเนาะ แล้วก็อันเนี้ย หนึ่งเจ็ดอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
โอเค
ก็ฝากไว้ให้กับทุกคนได้มีโชคกันนะจ๊ะ แล้วก็จะได้มีปัจจัยนะคะ มีเงินในการไปเที่ยวไปทำบุญกันนะคะ แล้วก็มาทำนุบำรุงพุทธศาสนา แล้วก็อย่าลืมมากราบนะคะ คุณอินท่านด้วย มากราบมายกบุญให้กับแม่คนสวยของเรานะคะ ณ เรือนหรือว่าณอุโบสถแห่งนี้ที่วัดขุนอินทประมูลค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับอาจารย์เรนนี่ ลินเลตาด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับตัวเรนด้วย แล้วก็ทีมงาน ได้สร้างสรรค์ความดี สร้างสรรค์นะคะ ผลงานดีๆกันต่อไปนะคะ เรนก็เป็นน้องใหม่ ถือว่าได้เพิ่งเริ่มมาทำอ่ะ ต้องเพิ่งเริ่มมาทำได้อย่างเต็มตัวเป็นของตัวเองและ ก็ฝากไว้เป็นผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจ ฝากสนับสนุนเรนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะแม่ สาธุค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะคะ สาธุค่ะ